มิจจี้ที่รักช่วงนี้ผมก็ได้ดูข่าวนะครับ แล้วก็ดูรายการของกระแสเนี่ยเขาก็เล่นในเรื่องของนะครับท่านทิพย์นะครับหรือว่าไฮโซนะครับคนหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจไม่ฟันของว่าปลอมหรือไม่ปลอมนะไปจีบดาราสาวคนหนึ่งนะชื่อคุณคณานะก็คือดูมา2 วันแล้ววันนี้วันพุธนะก็จะมีอีกวันหนึ่งนะของกระแสไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีเปล่าหรือว่าจะเล่นทั้งสัปดาห์ก็ไม่แน่ใจนะก็พอผมได้ฟังเรื่องราวเนี่ยมา2 วันแล้วนะผ่านโหนกระแสนะครับแล้วก็ได้ดูข่าวนะครับช่องอื่นๆมากมายเนี่ย แล้วก็ทำให้นึกถึงละครนะ2 เรื่องที่ผมได้ดูมาในชีวิตนี้เนี่ยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับไฮโซปลอมนะครับไปหลอกคนหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นแนว comedy นะคือดูแลคลายเครียดตลกแต่ว่ามันก็ได้ทำให้แบบว่าคิดถึงวันวานไงอดีตวันวานสมัยก่อนที่เราเคยมีความสุขกับการชมละครนะครับทีวีนะครับ ก็2 เรื่องนะเรื่องที่1ช่อง3เรื่องที่2คือช่อง7นะครับอันนี้คือผมจะเรียงลำดับตามไทม์ไลน์นะตามเวลาแล้วกัน ความชอบ มันให้คนละอารมณ์นะคือ มันชอบมากทั้งสองเรื่องเลยจนมันบอกไม่ได้ว่าเรื่องไหนมาอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ว่านะครับให้เท่ากันเลยนะครับมาฟังกันเลยครับเรื่องที่หนึ่ง ฟังจนจบนะครับจะได้รู้ว่ามันสองเรื่องอะคือเรื่องอะไรผมจะบอกทีละเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่อง ท่านชายกำมะลอนะซึ่งต้องเป็นท่านชายกำมะลอในปี 40 นะปี 40 นะครับ สมัยนั้นเนี่ยก็คือคุณ นะครับจักริดอมรัตน์นะครับเล่นนะครับเป็นท่านชายนะครับผม คือเป็น จริงๆเขามาเอามารีเมคอีกรอบหนึ่งตอนปี 59 นะ ปี 58 59 อะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะไม่พูดถึงอันหลังเพราะว่าผมฝังใจกับอันแรกมากนะครับก็เป็นแนว comedy นะ ไปบทประพันธ์ของเกตแก้ว นะครับซึ่งทั้งสองครั้งเนี่ยถูกผลิตโดยบริษัทยูมา99 จำกัดนะครับผม กำกับการแสดงโดยชูชัยองค์อาจชัยนะออกอากาศช่อง3ตอนนั้นเนี่ย ปี 40 พอดีเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะคือความเครียดมาเยอะและมีละครเรื่องนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้ ผมเนี่ยรู้สึกสบายใจครับดูแล้วอมยิ้มคือผมรอเลยนะเมื่อไหร่จะถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับผมก็ไปนั่งเฝ้าหน้าจอจะได้ดูละครนี้อีกนะครับเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาตอนนั้นผมก็น่าจะอยู่ประมาณสักมัธยม นะประมาณม.5 ม.6 อะไรเงี้ยนะเป็นความสุขของเด็กวัยรุ่นช่วงนั้นคือของผมแล้วกันของคนอื่นไม่แน่ใจนะครับก็นำแสดงโดยนะครับคุณประกิตอมรัตน์นะ รับบทเป็นนะครับยิ่งยงก็คือนะครับท่านชายยิ่งยงนะครับตอนแรกเขาเป็นรปภ.นะชื่อยิ่งยงแล้วพอตอนหลังเนี่ยจับพลัดจับผลูเนี่ยได้เป็นเทพ ได้เป็นท่านชายเทพยิ่งยงเป็นไฮโซเลยนะครับ รับบทโดยจักริดเอมรัตน์ถูกต้องหญิงนุ้ยรับบทโดยรามาวดีศรีสุขะนะครับหญิงเพชรพิงค์นะครับรับบทโดยจันจิราจูแจ้ง นะครับ แล้วก็มีดาราอีกหลายคนนะเช่นนะครับนภัทรมัตสีวงศ์แล้วก็เข็มอัปสรนะครับคุณเชอรี่เข็มอัปสรก็ได้เล่นกันนะ ก็เป็นเรื่องราวของยิ่งยงนะซึ่งมีหน้าที่เป็นรปภนะอยู่ที่หน้าโรงแรมใหญ่นะครับ ซึ่งมีความทะเยอทะยานในชีวิตเป็นอย่างมากเลยหวังจะถีบตัวเองขึ้นไปให้ได้ดีเลยนะจนวันหนึ่งมีคนมาเข้าใจผิดคิดว่าเขาเนี่ยเป็นท่านชายเทพยิ่งยงผู้สูงส่งนะครับ เขาก็ไม่รอช้าเลย ได้สวมรอยเป็นท่านชายแล้วก็มีเรื่องราวของการออกสังคมไฮโซนะครับไปพบปะผู้คนนะครับมากมายนะครับคือมันก็คือได้เห็นความแบบความอยากเป็นอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับของยิ่งยงอ่ะที่ได้เข้าไปอยู่จุดนั้นอะไรเงี้ย ผมคิดว่าใน YouTube น่าจะมีแบบย้อนหลังหรือว่าคลิปให้ดูนะลองไปดู นะครับ เรื่องนี้ก็คือ happy อะครับผมต่อมาเรื่องที่สองครับผมเรื่องสองนี้ก็เป็นเรื่องของอันนี้เปลี่ยนมาช่อง7แล้วช่อง7นะครับเรื่องนะครับนางสาวจริงใจกับนายแสนดีเรื่องนี้ก็นะครับนำแสดงโดยพี่ติ๊กนะพี่ติ๊กเล่นกับอ้ำพัชราภานะครับผมตอนนั้นช่อง7นะครับ พี่ติ๊กเนี่ยเล่นรับบทเป็นนายแสนดีนะครับ เป็นหนุ่มหน้าตาดีนะครับกระล่อนนะครับชอบทำตัวเป็นเศรษฐีไฮโซหลอกสาวเป็นวันๆหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือเป็นเด็กที่อยู่ที่อู่ซ่อมรถนะ แล้วก็โดนไล่ออกเพราะว่าขโมยรถในอู่ไปใช้น่าจะแบบไปใช้จีบสาวหรืออะไรเงี้ยนะไปใช้แบบใช้สวมรอยตัวเองอะไรเงี้ยวันหนึ่งแสนดีก็ได้บังเอิญไปเจอกับนางสาวจริงใจซึ่งก็รับบทโดยคุณอ้ำพัชราภานะ เป็นสาวสวยหุ่นดีเลยสวยๆเลย นะครับต่างคนต่างเข้าใจผิดนะครับคิดว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นเศรษฐีก็ได้มีเหตุแบบว่าให้นะครับ นายแสนดีกับนางสาวจริงใจเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในวังวนของพวกไฮโซอะไรเงี้ยทั้งคู่ก็แบบหลอกกันไปหลอกกันมานะครับมีความเข้าใจผิดอะไรเงี้ยก็เป็นอีก ละครเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะชอบมากเลยนะครับก็คือผมดูข่าวช่วงนี้แล้วเนี่ยก็เลยนึกถึงนะครับ ละครสองเรื่องนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมนะครับเคยดูไหมละครสองเรื่องที่ผมได้กล่าวไปนะครับถ้าคุณได้ดูแปลว่าคุยกับผมเนี่ยก็ อายุพอสมควรแล้วนะครับ <laughs> โอเค งั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ